ไม่ที่หล่นของใครอ่ะ
เขาเอาขึ้นกลับไปเน็ตเนี่ยอยู่นี่ลูก อยู่นี่ เอาต้องทำยังไง เอาวางวางวางนี่นะ
แรงมาก
โอเค อาเชิญ
ห้าสี่สามสองอ่ะพูดถึงการ
ค่ะ
รางวัลในวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็
The Viral Hit Award ครับ
The Viral Hits Award นะคะ ก็ดีใจกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ ตรงตามธีมเป๊ะม่วงเหลืองเออชุดค่ะ
เออ ชุดคุณรีรีวิวหน่อยสิรีวิวหน่อย
รีวิวชุดนะคะ ก็ inspire มาจากความอยากนอนหนูชอบนอนหนูชอบอยู่บนเตียง ชอบผ้าห่มหนูก็เลยเอาผ้าห่มมาทำชุดค่ะเออเป็นธีมม่วงเหลืองค่ะ
อ๋อ คือไม่มีอะไรเลย inspire มาจากนอนชุดนอนเลย
ก็ประมาณนั้นเลยค่ะ inspire มาจากชุดนอนค่ะ
เอออ่ะกับรางวัลนี้เราลุ้นใครอะไรเป็นพิเศษหรือเรามี
จริงๆจริงๆในโซเชียลมีเดียหนูติดตามอยู่หลายคนค่ะ แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านที่หนูติดตามแล้วก็เข้าชิงด้วย แล้วก็วันนี้ก็ได้เจอเป็นครั้งแรกด้วย ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอทุกคน หนูขอถ่ายรูปครบทุกคนแล้วค่ะ
แต่ตัวเราอ่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เข้าชิง รู้แต่ว่าปีหน้าหนูอาจจะได้เข้าชิงก็ได้นะคะ
เอออ่ะขออนุญาตถามล่าสุดเหตุการณ์แผ่นดินไหว
อ่าแผ่นดินไหว
เราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงวันเดอร์เฟรม
ก็ประสบการณ์แผ่นดินไหวครั้งแรกของหนูหนูอยู่ที่สนามบินเชียงรายค่ะ
โอ้
เข้าห้องน้ำอยู่ แล้วก็เหมือนแผ่นดินไหวเหมือนจำได้ว่าจะมีหลายครั้งค่ะ แต่ครั้งแรกหนูหนูหนูนึกว่าเหมือนแบบอารมณ์สิบล้อผ่านบ้านนะคะ หนูก็แบบว่านึกว่าเครื่องบินบินผ่าน เพราะว่าเราเพิ่งลงเครื่องมาอ่าอยู่ในห้องน้ำเครื่องบินบินผ่าน สั่นไหวเล็กน้อย รอบที่สองหนูก็รู้สึกว่าหรือว่าเราบ้านหมุนอ่ารอบที่สามหนูว่าไม่ใช่ละ <laughs> แต่หนูก็ยังไม่ลุกออกมาจากโถตรงนั้นที่หนูนั่งอยู่ หนูกด search ก่อนแล้วก็ถาม Chat จี พี ที ว่าแผ่นดินไหวที่ไหน อ่าเพราะหนูว่ามันต้องแผ่นดินไหว
จ้ะ
Chat จี พี ที ก็ตอบหนูมาประมาณว่าเป็นตัวเลขเนาะริกเตอร์อะไรเงี้ย หนูก็อ่านไม่เป็น หนูก็เลยวิ่งออกมาจากห้องน้ำค่ะ อืม
แล้วยังไงพอเราเห็นว่าเออเชียงรายมันน่าจะได้รับแบบหนักเนาะวันเดอร์เฟรมเรายังไงบ้าง
ก็หนักค่ะ เป็นเหมือน
มันเหมือนมันติดกันเลยอ่ะ
ตกใจมากนะคะ เหมือนพอหนูเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเป็นเสียงประกาศประมาณว่า เอ่ออพยพผู้โดยสารในอาคาร เพราะว่าแล้วก็วิ่งออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก รู้สึกว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องสัญชาตญาณในการ
ครับ
ความเร็วต่อสิ่งเรามากกว่านี้ต่อเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
อันนี้ที่ไทยแน่นอนแหละเราวันเดอร์เฟรมครั้งแรกแต่เวลาไปต่างประเทศเราเคยเจอไหมหรือว่าเรา
นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดแผ่นดินไหวในชีวิตเลยค่ะ เป็นภัยธรรมชาติครั้งแรกเลยก็เลยแบบตื่นเต้นตกใจไปหมดเลยค่ะอืม
อืม อย่างแบบว่ามาตรการเนี่ยเขาบอกยังไงน้อยไป อะไรยังไม่ได้แจ้งเตือนเรามุมมองตรงนี้ยังไงบ้างครับ
หนูรู้สึกสิ่งที่ขาดสำหรับสำหรับ เอาตัวหนูละกันเนาะสิ่งที่ขาดคือ educate ในการดูแลตัวเองว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นอ่ะจะต้องทำอะไรจะต้องเช็คข้อมูลที่ไหนแล้วก็จะต้องระวังยังไงสิ่งที่สองก็คือข้อความแจ้งเตือนที่หนูจำได้ว่าที่เชียงรายเนี่ยแผ่นดินไหวตอนประมาณบ่ายโมงยี่สิบห้าประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ประมาณนั้น
ข้อความมาตอนสี่ทุ่มครึ่ง
อืม
เอ่อก็คือก็อาจจะช้าไปมาก
เอออย่างกับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับผลกระทบน้ำแดงสั่นได้เลยเรามีเพื่อนหรืออะไรที่อยู่แล้วเขามีผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยไหม
ค่ะ หนูมีเพื่อนเสียชีวิต
อ๋อ
เออหนูหนูเพื่อนเสียชีวิตวันที่แผ่นดินไหวพอดีค่ะก็ ก็เป็นอุบัติเหตุแล้วก็เหมือน ก็ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแหละแต่ว่าก็รู้สึกเสียใจค่ะ
ขออนุญาตถามมันเป็นมันมันเกิดจากอะไรยังไงครับ
อ๋อของเพื่อนใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าพอบอกได้
เอ่อ เล่าได้ประมาณว่าเหมือนแผ่นดินไหวแล้ว panic แล้วก็ตกบันไดหัวฟาดพื้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนอายุประมาณยี่สิบแปดเนาะก็เด็กมากๆค่ะ
อืมคือตอนนี้หลายคนอาจจะเกิดการ panic หรือการนู่นนี่นั่นเราอยากจะแบบ บอกหรืออะไรอย่างนี้ไหมว่าเออมันผ่านไปแล้วหรือเราให้ระมัดระวังอะไรอย่างนี้ไหม มันอาจจะเกิดขึ้นอีกเนาะ
ใช่หนูรู้สึกว่าความระมัดระวังมันเป็นหน้าที่ที่ทุกคนอาจจะต้องแบบ มันพูดยากมากเลยอะเมื่อมันไม่ได้มีใครเตือนเราว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่สิ่งที่หนูว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเฝ้าระวังแล้วก็คอยดูว่าแบบเออแบบอ่านข่าวแล้วก็ตามให้ทันเท่านั้นเลยสิ่งที่ทำได้ตอนนี้จริงๆค่ะซึ่งหนูก็หนูก็เสียใจแล้วเสียเพื่อนไปหนึ่งคน
ก็เดี๋ยวผลงานเราจะมีอะไรได้เห็นกันไหมหรือว่าลงเลย
ผลงานตอนนี้นะคะลดน้ำหนักค่ะ
อ๋อนี่คือผลงาน
ตามดูตามดูหนูลดน้ำหนักได้ในโซเชียลเลยค่ะหนูลดไปทั้งหมดสามขีดแล้วค่ะ
เอา พี่นึกว่าสามกิโล
เป้าปีเออเป้าสามเดือนนี้นะคะจะลดอ่าสิบกิโลภายในสามเดือน ตอนนี้ลงไปแล้วไปแล้วสามขีดค่ะทุกคนดีใจว้ายหนูขอโทษ หนูขอโทษ
ไวรัลไวรัล ไวรัลแล้วจ้ะ
ไวรัล
ไวรัลหนึ่ง
ขอโทษแทนชุดด้วยค่ะ
ได้ครับ
ขอโทษค่ะ
นี่แหละของคนนี้เลยด้วยเนี่ยที่ล้มอ่ะ
แล้ว
หนูขอโทษ
ของพี่ด้วย
หนูขอโทษอย่ามาเก็บตังค์หนูนะ
พี่ออกแล้ว
อุ้ยกลับมาค่ะกลับมา
แล้วเรามีเป้าหรือแรงบันดาลใจเหรอที่จะลดน้ำหนักไหมเอาตอนนี้มันได้สามอะไรขีดสามขีด
มีแรงจริงๆเป้าหมายคือหนูมีแรงบันดาลใจจะลดน้ำหนักอ่ะสิบกิโลมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแต่ปีที่แล้วมันกลับกันเป็นขึ้นสิบกิโล
เป้าหมายของเรา
แทนปีนี้หนูก็เลยตั้งใจว่าหนูจะลดสิบกิโลภายในสามเดือนให้ได้ค่ะก็ตอนนี้ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็โดดเชือกวันละห้าร้อยแล้วก็วิ่งวันละสี่สิบห้านาทีค่ะ
ว้าว
แล้วก็คุมอาหารด้วยค่ะ มันต้องมาค่ะปีนี้หนูจะลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายค่ะ
จริงจังตั้งใจเลย
จริงจังเพราะว่าความสัมพันธ์ของหนูกับการลดน้ำหนักเนี่ยเหมือนหนูเกิดมาเพื่อต้องลดน้ำหนักหนูลดน้ำหนักมาทั้งชีวิตเลยแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่วันเดอร์เฟรมลดน้ำหนักค่ะ
เออมันยากอะไรสุดสำหรับการลดน้ำหนักของวันเดอร์เฟรมการ คุมอาหารการอะไร
มันยากที่สุดเรื่องการกินค่ะ แล้วก็เรื่องวินัย เพราะว่าหนูเป็นคนชอบกิน เราอยู่ประเทศไทยเป็นประเทศที่อาหารอร่อยมากๆค่ะ เราสามารถซื้ออาหารกินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุดคือการกินค่ะ
ต่อไปวันเดอะเฟรมก็จะไม่ทานกินอาหารแล้ว
ก็กินบ้าง <laughs> กินบ้างแต่ก็เลือกเลือกทานค่ะ เลือกทาน
อ่ะขอให้สำเร็จเนาะรถเนาะ
ขอบคุณค่ะ พี่ๆติดตามแล้วก็หนูจะเลื่อนอีกแล้วเนี่ย หนูเป็นขาไม้แล้วนะ พี่ๆติดตามและเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะลดน้ำหนัก สิบ กิโลภายใน สาม เดือนนี้ค่ะ
เลิศโอเคเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปไปตามไปแล้วเอาตรงไหนเอาไปตรงไหนนะไปตรงนู้นเหรอไปตรงไหน
ตรงไหนดีคะ ตรงไหน
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอายังไงอ่ะโอ้ยเดี๋ยวให้มาตรงนี้เดี๋ยววันเลี้ยวเฟรมมาตรงนี้ทีหนึ่ง
ทุกคนอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงไหนนะพี่ ตรงนี้
ตรงนี้แหละที่ไม้พี่ล้มนี่แหละเอามาค่ะกล้องพี่นะวันเลี้ยวเฟรมกล้องพี่นะกล้องพี่นะ